สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับ เดี๋ยวพานี้จะมาสอนวิธีการยืนยันตัวตนนะครับในคนละครึ่งเฟส สี่ ที่จะมาถึงในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้นะครับสำหรับใครที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งอยู่แล้วนะครับ หมายถึง ใช้มาต่อเนื่อง ในเฟสสามนะครับสามารถยืนยันตัวได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครใช้ในเฟสหนึ่งเฟสสองแต่เฟสสามเนี่ยไม่ได้สิทธิ์เนี่ยก็คือต้องไปลงทะเบียนใหม่ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่มีสิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยก็จะสามารถ ลงทะเบียนนะครับได้ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์เช่นกันนะครับ แต่ว่าใครที่ใช้สิทธิ์ต่อเนื่องมาแล้วนะครับ สามารถ เข้าไปยืนยันตัวตนแบบนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่เป๋าตังฮะ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วก็ให้เราเข้าไปที่ G Wallet เลยนะครับ อ่ะมันก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย ก็ให้เราเข้าไปที่สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ เหมือนเรากดใช้สิทธิ์อะไรประมาณนั้นนะครับ มันก็จะมีโครงการคนละครึ่ง ก็น่าคลิกอ่านเงื่อนไขนะครับ คนละครึ่ง ก็ให้เรายอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์ไปเลยนะครับ หรือว่าใครจะเข้าไปคลิกอ่านก่อนก็คลิกเข้าไปได้ครับ มันก็จะเปิดเข้าไปสู่ Google Chrome นะครับ แต่ว่า มันเป็นของรัฐบาลอะเนาะ <laughs> ก็กดยอมรับสิทธิ์เงื่อนไขและรับสิทธิ์นะครับ อ่ะ แค่นี้เองเงินก็เข้าแล้ว ง่ายๆนะครับ ไม่กี่ขั้นตอนเลยนะครับ ก็ขอย้ำนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ใช้เฟสหนึ่งเฟสสอง เฟสสามสิทธิ์ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นสิทธิ์คุณจะถูกตัดนะครับ เพราะว่าฉะนั้นคุณต้องไป ลงทะเบียนรับสิทธิ์ใหม่ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่มีสิทธิ์ก็สามารถลงทะเบียนได้ใหม่ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ใครที่ลงในโครงการอื่นไว้ที่ไม่ได้คนละครึ่งเนี่ย มันก็มีสองสามโครงการนะครับที่ที่ไม่สามารถรับคนละครึ่งได้นะครับ แต่ว่าตอนนั้นอ่ะมันหมดอายุไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่ยิ่งใช้ยิ่งใช้สิทธิ์ยิ่งช็อปยิ่งได้ หรือว่าใช้สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ของรัฐบาลที่ก่อนหน้านี้มันใช้กันด้วยกันกับคนละครึ่งไม่ได้ แล้วมันหมดหมดสิทธิ์ไปเนี่ยให้ทุกคนไป ลงทะเบียนใหม่ในวันที่สิบได้เหมือนกันนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็ กดย้อนกลับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนของเราเราก็สามารถใช้เงินได้นะครับ แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใครที่ได้สิทธิ์แล้วนะครับ ควรใช้ใน วันที่ หนึ่งถึงยี่สิบแปด ควรใช้สักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่ใช้เนี่ยคุณอาจจะถูกตัดสิทธิ์ได้นะครับ ใช้ซื้ออะไรก็บริหารจัดการให้ดี แต่ผมว่าเนี่ยใครที่ได้มาแล้วก็น่าจะใช้ หมดเนาะภายในสิบวัน <laughs> หรือไม่ถึงอะไรประมาณนั้น โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้ Mambo สวัสดีครับ